ช่วงรู้สู้โรคค่ะ ช่วงนี้นะคะ พาคุณผู้ชมมาพบคุณหมอฟันค่ะ ปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของเหงือกบวม เหงือกอักเสบเกิดจากสาเหตุอะไร มีแนวทางการรักษาและก็ป้องกันอย่างไรบ้างนะคะ ร่วมพูดคุยกับทันตแพทย์กฤษณะพลอยบุตร แอดมินเพจใกล้หมอฟันค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณหมอนะคะ พูดถึงเรื่องของเหงือกบวม เหงือกอักเสบนะคะ มันมีสาเหตุมาจากอะไรบ้างคะ
จริงๆเราอยากจะให้ทุกๆคนนะครับลองกลับไปที่บ้านหรือถ้าใครอยู่บ้านเนี่ยหลังจากจบรายการลองยิ้มหน้ากระจกดูก็ได้
อืม นั้นเดี๋ยวเราไปยิ้มหน้ากระจกสักครู่หนึ่ง ไม่ใช่ค่ะ
ถ้าเรายิ้มแล้วเนี่ยเหงือกที่มันไม่อักเสบนะเอาเอาแยกให้ออกก่อนระหว่างเหงือกอักเสบกับเหงือกไม่อักเสบ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
เหงือกที่ไม่อักเสบเวลาเรายิ้มหน้ากระจกนะครับเหงือกจะเป็นสีชมพู นะครับแล้วก็ไม่บวมแปรงฟันและเลือดไม่ออกนะครับก็คืออันนี้คือเหงือกไม่อักเสบง่ายๆเลยถ้าเหงือกอักเสบง่ายๆก็คือบางท่านเนี่ยยิ้มแล้วตรงขอบเหงือกจะแดงบวมบางทีอาจจะเป็นสีม่วงคล้ำๆ
อืม ค่ะ แดงๆ ค่ะ
แตะนิดนึงเลือดออก
อืม
อันนี้คือเหงือกอักเสบนะครับสาเหตุหลักก็คือเกิดจาก แผ่นคราบจุลินทรีย์ ที่เกิดเป็นส่วนใหญ่นะครับก็คือเราแปรงฟันไม่สะอาดนั่นเองเราทำกำจัดแผ่นคราบจุลินทรีย์ได้ไม่หมดซึ่งแผ่นคราบจุลินทรีย์ก็จะมีแบคทีเรีย
ค่ะ
แบคทีเรียชนิดหนึ่งที่ทำให้รบกวนเหงือกและทำให้เหงือกเกิดอาการบวมแดงอักเสบ
ค่ะ
เหงือกอักเสบก็เหมือนสิวอักเสบ
ค่ะ
แตะนิดนึงก็
เจ็บ
เจ็บมีเลือดออกเหงือกก็เหมือนกันถ้าเหงือกมัน โดนแบคทีเรียที่เกิดจากแผ่นคราบจุลินทรีย์ที่เราแปรงไม่สะอาดอักเสบขึ้นมาเหงือกก็จะบวมแดงเลือดออกง่ายบางคนบอกว่าเหงือกอักเสบไม่เห็นมีอะไรเลยก็แค่บวมแดงยังไม่ได้ปวด
ค่ะ คือยังไม่มีอาการเจ็บอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ ทีนี้โอเคมันอาจจะช่วงแรกอาจจะมีแปรงไม่สะอาดไม่เจ็บ
ยังไม่เจ็บ อืม
แล้วถ้ามันมีแผ่นคราบจุลินทรีย์ค้างวันสองวันซึ่งเราแปรงไม่โดนเลยตรงนั้นมันก็จะเกิดการสะสมของแร่ธาตุแคลเซียมฟอสฟอรัสจนกลายเป็นหินปูน
ค่ะ อ
พือมันมีความหนามากขึ้นลงไปใต้เหงือกมากขึ้นแปรงไม่ได้มากขึ้น
ม
คิดถึงผนังสมมติผนัง
อืม
ผนังนี้ก็ได้ที่มันเป็นรูๆข้างฉากด้านหลัง
ค่ะ
หรือผนังที่มันขรุขระหินปูนมันจะมีผิวขรุขระใช่ไหม เป็นไงเวลาขรุขระเวลาเราทำความสะอาด หยากไย่ฝุ่นติดง่าย
ใช่ค่ะ
มันไม่เหมือนผิวฟันเรียบๆใช
โอ้แป๊บเดียวเช็ดปรื๊ดออกอืม
่ งั้นถ้ามีหินปูนเมื่อไหร่ แบคทีเรียแผ่นคราบจุลินทรีย์ก็จะเกาะง่ายขึ้นมันก็จะสะสมขึ้นมาทับอีกชั้นหนึ่งบนแผ่นบนหินปูนก็เกิดอาการอักเสบมากขึ้น
ค่ะ อืม ค่ะ
จนสุดท้ายหินปูนเหล่านั้นในการสะสมเนี่ยมันจะทำให้เหงือกเราร่นก็จะมีปัญหาตามมาอีกเช่นเหงือกร่น
เสียวฟัน
เสียวฟัน
มีกลิ่นปากไหมคะ
มีกลิ่นปาก
อืม
เพราะว่าหินปูนก็จะลงไปใต้เหงือกมันมีการสะสมของคราบจุลินทรีย์ใต้เหงือกแปรงไม่ได้อีก
ค่ะ โอ้โห ยิ่งทำความสะอาดยากเข้าไปอีก
มีกลิ่นปากใช่
ค่ะ อันนี้คือสาเหตุหนึ่งนะคะ ยังมีสาเหตุอื่นอีก
ก็บางคนบอกว่า แปรงฟันแล้วมีเลือดออกสงสัยต้องขาดวิตามินแน่เลยเพราะเราเรียนมา
ใช่ค่ะว่าแบบขาดวิตามินซีหรือเปล่าทำให้แปรงฟันแล้วมีเลือดออก
แล้วบางคนก็ ลุยเลยน้ำมะนาวน้ำส้มกินส้มกินวิตามินซีผลไม้รสเปรี้ยวเพื่อจะให้รู้สึกว่าเหงือกไม่อักเสบ
ค่ะ เต็มที่ มี อืม
จริงๆต้องแยกก่อนนะถ้าขาดวิตามินซีหรืออะไรจริงๆเนี่ยเหงือกมันต้องไม่ต้องแปรงได้สะอาด
ไม่บวม ค่ะ
คือเวลาเราตรวจเนี่ยว่าจากการขาดวิตามินซีหรือเปล่าเนี่ย
อืม
รู้มีเลือดออกง่ายแต่ว่ายังมีหินปูนอยู่อันนี้ก็ไม่น่าจะใช่ละเพราะว่าน่าจะเกิดจากสาเหตุหลักที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้ใช่คือแผ่นคราบจุลินทรีย์
ค่ะอืม สาเหตุแรกเลย ค่ะ
แต่ถ้าแปรงได้สะอาดดีไม่มีหินปูนแต่ยังมีเลือดซึมๆอยู่แล้วก็กินผลไม้น้อยกินวิตามินซีน้อยอ่ะอันนั้นน่าจะใช่
อ่ะ ค่ะ อาจจะขาดวิตามินซี
ใช่บางคนฮอร์โมนเปลี่ยนอย่างเช่นหญิงตั้งครรภ์นะครับบางคนเนี่ยบอกว่า
อืม ค่ะ
ทำไมเวลาไปฝากครรภ์เนี่ยต้องมาเจอหมอฟัน
อืม
ใช่ไหมเพราะว่า
เพราะอะไรคะ
เหงือกจะอักเสบง่ายช่วงที่ฮอร์โมนเปลี่ยน
เพราะว่าอะไรอะคะอ๋อ เพราะว่าฮอร์โมนเปลี่ยนแปลงอืม
ใช่ดังนั้นการอักเสบการตอบสนองต่อ แผ่นคราบจุลินทรีย์ก็จะไวขึ้นแล้วก็มีการ
ค่ะ
บวมง่ายขึ้นถ้าเราแปรงไม่สะอาดอาจจะบวมเลยก็ได้นะครับอันนี้ต้องพบทันตแพทย์นะครับสำหรับหญิงตั้งครรภ์ที่ฮอร์โมนเปลี่ยนภาวะเครียด
อืม ค่ะ อืม
นะครับก็เป็นไปได้ดื่มน้ำน้อยหรือลักษณะของฟันซ้อนเกมากๆที่แปรงไม่ได้เลยเหงือกก็จะอักเสบง่ายหรือบางคนอย่างที่เจอไม่นานมานี้
อืม อืม ค่ะ
ถอนฟันไปแล้วไม่ใส่ฟันปลอมหรือฟันเทียมโดยธรรมชาติของฟันฟันก็จะล้มเข้าหาช่องว่างทำให้ฟันห่าง
ฟันห่างเหรอคะ ค่ะ อ๋อ อืม
บางคนบอกว่าก่อนหน้านี้ก็ไม่เคยมีเศษอาหารติดทำไมเดี๋ยวนี้เริ่มกินอะไรก็มีเศษอาหารติด
ค่ะ สถานติด อืม
เพราะว่าฟันมันจะล้มเข้าหาช่องว่างแล้วคุณไม่ได้ใส่ฟันปลอมเพื่อจะกันไว้
มันเป็นเป็นรูนะคะ ค่ะ อืม
พอฟันล้มเข้าหาช่องว่างเสร็จมันมีช่องว่างเวลากินอะไรก็มีเศษอาหารติด
ค่ะ
พอเศษอาหารติดไม่ได้ทำความสะอาด มันก็เกิดอักเสบปวดอันนี้ก็จะมีอาการปวดเหงือกขึ้นมาทันทีอันนี้ต้องไปพบทันตแพทย์เพื่อจะเอาเศษอาหารออกแล้วก็ทำความสะอาด
อืม อืม
บางคน จัดฟันอย่างผมผ่านการจัดฟันมาก่อนแล้ว
ค่ะ
มันจะมีช่วงหนึ่งผมเกเรไม่ใส่ retainer
อืม
นะครับพอไม่ใส่ retainer เนี่ย retainer คือเครื่องมือคงสภาพฟัน พอไม่ใส่ฟันจะเคลื่อน
ค่ะ
กลับเข้าหาจุดเดิมที่มันเคยมันเคยถูกเคลื่อนมา
อืม
อย่างผมเนี่ยผมจะเป็นฟันหน้าตรงกลางพอไม่ใส่เครื่องมือคงสภาพฟันสักวันสองวัน
อืม ค่ะ
ใช้ไหมขัดฟันปุ๊บลื่นเลยคือมันไม่ชนกันเลย
ก็มีช่องว่าง
มันขยับออกมาแล้วมันห่างมากขึ้นช่วงนั้นเกเรสุดท้ายพอใช้ไหมเลือดออกตรงเนี้ย
ค่ะ เหงือกอักเสบเหรอคะ
เหงือกอักเสบเลือดออกเยอะมากพอ
อ๋อ อืม
ตกใจ พอเริ่มใช้ไหมแล้วก็ใส่รีเทนเนอร์เครื่องมือคงสภาพอย่างสม่ำเสมอปรากฏว่าเหงือกร่น นะครับผมจะมีเหงือกร่นตรงนี้นิดนึงเกิดจากความเผลอเลอของตัวเองดังนั้นใครเคยจัดฟันแล้วต้องใส่รีเทนเนอร์
อ่า ค่ะ ก็ควรจะใส่ ต้องมีวินัย
แล้วรู้สึกว่าฟันห่าง
ค่ะ
ผมจะถามกลับไปว่า แล้วได้ใส่รีเทนเนอร์สม่ำเสมอหรือเปล่า เพราะว่าส่วนใหญ่ที่จัดฟันแล้วไม่ใส่รีเทนเนอร์จะพบกับปัญหากับเรื่องของฟันห่างเศษอาหารติด
อืม อืม แล้วก็ตามมาด้วยเหงือกอักเสบเหงือกบวมเหงือกล้นตามมาอีกนะคะ
อักเสบ ใช่ อ่าของผมเนี่ยก็จะมีอีกจุดหนึ่งคือฟันกรามด้านบน
ค่ะ
เวลาไม่ใส่ไม่ใส่รีเทนเนอร์หรือเครื่องมือคงสภาพฟันสักสองสามวันเนี่ยฟันหน้าหายแล้วนี่ก็จะรู้สึกว่าถ้าไม่ใส่จะมีเศษอาหารติดด้านหลัง
อ๋อ
เวลาเรากินผักเนี่ยผมจะรู้สึกว่า
อืม
สงสัยต้อง
ต้องต้องใส่อ๋อ
ใส่รีเทนเนอร์แล้วแสดงว่าฟันมันขยับออกมา
ค่ะ
นะครับเพราะว่าผมเป็นคนถอนถอนฟันเพื่อการจัดฟันด้วย
อืม
นั้นถ้าต้องอ้อเคยจัดฟันและไม่ใส่รีเทนเนอร์และสุดเศษอาหารติด
เป็นเหมือนกันค่ะ <laughs> เราเป็นเด็ก
ก็ต้องกลับไปใส่หรือ
เกเร
ใช่หรือเราก็ต้องรู้สึกเหมือนกับว่าเตือนตัวเองว่าเราต้องใช้ไหมนะ
อ๋อเพื่อทำความสะอาด
คือถ้าไม่ หรือใช้เครื่องมือทำความสะอาดซอกฟันเหมือนที่เราเคยคุยกันอาจจะมีไหมขัดฟันแปรงซอกฟันถ้าใส่เข้าไปในช่องนั้นได้
ค่ะ อืม
ทำความสะอาดมันจะได้ไม่ปวดเหงือก
อืม ถ้าเราเหงือกอักเสบจะส่งผลอย่างไรกับสุขภาพช่องปากและฟันเราบ้างคะ
อยากจะบอกว่าสมัยนี้เป็นสมัยยุคโซเชียลมีเดีย
ค่ะ
เวลาเราเซลฟี่ใช่ไหมฮะมันก็
อืม
ต้องมีรอยยิ้มที่สดใสโดยเฉพาะทำงานด้วยต้องเจอผู้คน
ค่ะ อืม
ยิ้มแล้วเหงือกบวมแดงใช่ไหมมันก็ไม่สวยงามใช่ไหมฮะอย่างแรกคือเรื่องของบุคลิกภาพ
ค่ะ อืม เราก็จะไม่มั่นใจ
ใช่นอกจากยิ้มเซลฟี่ผ่านกล้องแล้วมันก็จะมีเรื่องของกลิ่นปาก
ใช่นี่สำคัญมากเลยนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่คนที่มีกลิ่นปากจะไม่ค่อยรู้ตัวเอง
ใช่
แล้วคนอื่นก็ไม่กล้าบอกเกรงใจ อันนี้สำคัญมากเลยค่ะ
นี้ถ้าเราแปรงฟันแล้วมีเลือดออกสมมุตินะครับแปรงฟันแล้วมีเลือดออกแล้วลองกลับไป
อืม
ดูใน YouTube ดูในโซเชียลมีเดียถึงวิธีการแปรงฟันที่ถูกต้อง
อืม ค่ะ
พอแปรงฟันแล้วเนี่ยเอ่อพอเราแปรงที่ถูกต้องเหงือก
อืม
เลือดเลือดตรงนั้นก็จะหายไปแต่ถ้ายังไม่หายแสดงว่าอาจจะต้องมีหินปูน
อืม ค่ะ
นะครับอาจจะต้องไปพบทันตแพทย์
แล้ววันนี้เนี่ยคุณหมอนาก็นำคำแนะนำดีๆมาฝากคุณผู้ชมแล้ว ลองนำไปปฏิบัติใช้ดูค่ะ เพื่อสุขภาพฟันที่ดีแข็งแรงไปอย่างยาวนานค่ะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณหมอนามากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ